บทที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด หยางเฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแต่สุดท้ายเขาก็ยังคิดไม่ออกว่าเกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าของไปอยู่สู้ หลังจากนั้นหยางเฉินจ้องมองใบหน้าที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งของไปอยู่สู้อย่างจริงจัง จากนั้นหยางเฉินก็เปิดจิตสำนึกของเขาอีกครั้งและมองตรงไปที่ริ้วรอยสีดำเหล่านั้นเขาต้องการดูว่ามันคืออะไรและเขาก็วางแผนที่จะช่วยไปอยู่สู้กำจัดสิ่งน่ากลัวเหล่านี้ ท้ายที่สุดแล้วหญิงสาวที่ใจดีก็มีสิ่งแปลกๆและน่ากลัวเหล่านี้บนใบหน้าของเธอคาดว่าไปอยู่สู้คงกำลังทุกข์ทรมานจากสิ่งนี้ทุกวัน ตอนนี้เขาและไปอยู่สู้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและนางยังได้ช่วยชีวิตหมาชาวและคนอื่นๆไว้ด้วย หยางเฉินคิดว่าเขาต้องช่วยไปอยู่สู้คลี่คลายเรื่องนี้ ทว่าเมื่อจิตสำนึกของหยางเฉินอย่างลึกลงสู่การตรวจสอบสีหน้าของเขากลับเคร่งขรึมขึ้นเรื่อยๆเดิมทีหยางเฉินคิดว่าเป็นเพราะหมอเทพในโลกบูโบราณกลางที่ทักษะการแพทย์ยังไม่ดีพอจึงไม่สามารถกำจัดสิ่งเหล่านี้ได้เลย จนกระทั่งบัดนี้หยางเฉินจึงตระหนักได้ว่าแม้เขาต้องการกำจัดริ้วรอยดำอันน่าสะพรึงกลัวเหล่านี้แต่มันก็ยากมากและเป็นไปไม่ได้ที่จะรักษาให้หายได้ในระยะเวลาอันสั้น เดิมทีหยางเฉินคิดว่าด้วยทักษะการแพทย์ของตนเองแม้จะไม่สามารถกำจัดมันได้หมดจดเขาก็สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าของไปอยู่สู้ได้แม้เพียงสักเล็กน้อย อย่างไรก็ตามแม้จะใช้วิชาลับเขาก็ไม่สามารถแก้ไขมันได้เลย หยางเฉินแอบกระซิบในใจว่าแปลกจริงๆนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไง เป็นใคร เขาบ้าไปแล้วที่ทำเรื่องโหดร้ายกับนางได้ลงคอ นี่มันเพื่อต้องการให้นางต้องทนทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิต หลังจากพิจารณาอย่างละเอียดหยางเฉินสรุปได้ว่ามีคนจงใจปล่อยให้สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้งอกงามบนใบหน้าของไปอยู่สู้ผู้ที่สามารถใช้วิธีการอันโหดร้ายและน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้ย่อมไม่ใช่คนธรรมดา หยางเฉินถึงกับสงสัยว่าคนผู้นี้อาจไม่ได้มาจากโลกบูโบราณกลาง ด้วยความเข้าใจของหยางเฉินเกี่ยวกับโลกบูโบราณกลางคนเหล่านี้ย่อมไม่มีความสามารถเช่นนี้เลย เพราะในโลกบูโบราณกลางบุคคลที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุดมีเพียงเจ้าอาณาจักรเจียงและเจ้าเมืองทั้งสี่เท่านั้น และหยางเฉินรู้จักคนเหล่านี้เป็นอย่างดีพวกเขาไม่มีเหตุผลและไม่มีความสามารถที่จะทำเช่นนี้ได้เลย เพราะหากอู่ซงป้าและคนอื่นๆมีพละกำลังขนาดนี้พวกเขาคงไม่ถูกศัตรูไล่ล่าสังหารหลายครั้งตั้งแต่แรกเช่นเดียวกับเกาเจิ้งชางหากเขามีวิธีการเช่นนี้ในตอนนั้นเขาคงไม่คิดถึงไปอยู่สู้ ชั่วขณะหนึ่งฆาตกรที่อยู่เบื้องหลังเรื่องประหลาดนี้กลายเป็นปริศนาที่หยางเฉินไม่อาจไขได้ แต่เดาว่าคนผู้นี้ต้องมีความเกลียดชังไปอยู่สู้ และน่าจะมีความเกลียดชังพ่อแม่และญาติพี่น้องของนางด้วย เพราะหยางเฉินมองเห็นริ้วรอยดำอันน่าสะพรึงกลัวบนใบหน้าของไปอยู่สู้น่าจะเป็นมาหลายปี และมันปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในยามที่เธอวิตกกังวล หยางเฉินนึกภาพออกว่าวัยเด็กของไปอยู่สู้นั้นน่าเศร้าเพียงใด และเธอคงเศร้าโศกมาก ขณะที่หยางเฉินคาดเดาต่างๆ เขาก็นึกถึงความเป็นไปได้อื่นๆ และสีหน้าของเขาก็ดูเคร่งขรึมขึ้นทันที หยางเฉินพึมพำ หรือว่ามีผู้แข็งแกร่งที่แท้จริงในโลกบูโบราณกลางนี้ และมันไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่เห็นภายนอก บางทีอาจมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง และน่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ในความมืดอยู่เสมอ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้เป็นเพียงสิ่งผิวเผินเท่านั้น บทที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบสอง ยิ่งหยางเฉินครุ่นคิด เขาก็ยิ่งรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ เช่นนั้น เขารู้สึกเสมอว่าโลกบูโบราณกลางนี้ไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิด ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาพบเจอสิ่งแปลกประหลาดมากมาย แม้แต่ในโลกคฤหัสถ์ก็ยังมีความลับมากมายซ่อนอยู่ และมีร่องรอยที่ผู้แข็งแกร่งทิ้งไว้เมื่อหลายปีก่อน ร่องรอยเหล่านั้นภายใต้สถานการณ์ปกติเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน แต่มันเกิดขึ้นจริงทุกครั้ง เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ หยางเฉินพบร่องรอยของราชาหมาป่า กระหายเลือดที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน และสถานที่ที่เขาพบก็คือในโลกใหม่ หรือที่ตั้งของโลกฆราวาสในอดีต หากหยางเฉินไม่ได้สัมผัสด้วยตนเอง เขาคงไม่เชื่อต่อมาหยางเฉินได้พบกับเกาคังที่อยู่ด้านหลังเกาเจิ้งชาง แม้ว่าเกาคังจะเป็นตั๊กแตนตำข้าวที่กำลังรอจับจักจั่นและนกขมิ้นอยู่ข้างหลัง แต่พละกำลังของเขานั้นน่าทึ่งมาก หากไม่ได้พบกับเกาคังหยางเฉินคิดว่าในโลกบูโบราณกลางนี้ มีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถรับมือกับเกาเจิ้งชาง และปรมาจารย์ระดับสูงคนอื่นๆได้ เพราะร่างกายที่ยอดเยี่ยมตามแบบฉบับแก่นแท้ของเขา จนกระทั่งเกาคังปรากฏตัวหยาง เฉินก็พบว่าไม่เป็นเช่นนั้น แท้จริงแล้วมีปรมาจารย์ในโลกบูโบราณกลางที่น่าเกรงขามยิ่งกว่าเกาเจิ้งชาง และลูกน้องของเขาเสียอีก ในที่สุดหยางเฉินก็ปรากฏตัวขึ้นที่หุบเขายาสวรรค์โดยบังเอิญ การมีอยู่ของหุบเขานี้ทำให้หยางเฉินตกตะลึงอีกครั้ง เดิมทีผู้คนในโลกบูโบราณกลางเชื่อว่ามีเพียงโลกบูโบราณกลางหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวกันสิ่งที่แยกออกจากกันคือโลกใหม่ดั้งเดิมและโลกบูโบราณบนที่กำลังจะมาถึง แต่ทว่าไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีสวรรค์เช่นโลกเล็กๆของหุบเขายาสวรรค์ซ่อนอยู่ในโลกบูโบราณกลาง ยิ่งไปกว่านั้นหุบเขายาสวรรค์ยังเป็นหนทางของเหล่าปรมาจารย์ มันคือผืนดินที่เหล่าปรมาจารย์แยกตัวออกจากโลกบูโบราณกลางด้วยรูปแบบค่ายกลและความลับ ความสามารถในการจัดรูปแบบและความลับอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ เพียงพอที่จะพิสูจน์ความน่าสะพรึงกลัวของปรมาจารย์เหล่านั้นได้ เพราะหยางเฉินพบว่าเขาไม่สามารถเจาะรูปแบบและทักษะลับนั้นได้ และเขาก็ไม่สามารถตั้งมันขึ้นมาได้ เขารู้ดีว่าต่อให้มีเวลาอีกสิบปี เขาก็อาจไม่สามารถไขความลับของรูปแบบและทักษะลับนี้ได้ แต่ใครในโลกบูโบราณกลางที่สามารถจัดรูปแบบอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้ หยางเฉินไม่แน่ใจว่าปรมาจารย์ที่สร้างรูปแบบนั้นยังคงอยู่ในโลกบูโบราณกลางหรือไม่ และทำไมพวกเขาจึงไม่ปรากฏตัว ด้วยความสามารถของพวกคนเหล่านั้น พวกเขาก็อาจตายได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าปรมาจารย์เหล่านั้นจากโลกบูโบราณกลางไป พวกเขาจะไปที่ไหน ปริศนาเหล่านี้ทำให้หยางเฉินรู้สึกเคร่งขรึมมากขึ้นเรื่อยๆ และเขารู้สึกถึงวิกฤตในโลกบูโบราณกลางอยู่พักหนึ่ง เดิมทีหยางเฉินคิดว่าเหล่าผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบนกำลังจะมาถึง และโลกบูโบราณกลางที่สามารถพัฒนามาจนถึงระดับปัจจุบันได้ เหล่าผู้แข็งแกร่งที่สุดนอกจากเขาแล้วก็คือ อู่ซงป้าและพี่น้องของเขา แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายอย่างนั้น ยิ่งไปกว่านั้นเหตุการณ์สำคัญสำคัญมากมายเกิดขึ้นในโลกบูโบราณกลางนับตั้งแต่เขามาที่นี่ โครงสร้างของโลกบูโบราณกลางเปลี่ยนแปลงไปหลายครั้ง แต่ทุกอย่างดูสงบนิ่งหยางเฉิน รู้สึกว่ายิ่งพื้นผิวสงบเท่าไหร่ ภายในก็ยิ่งปั่นป่วนมากขึ้นเท่านั้น ราวกับว่ามีหายนะครั้งใหญ่รออยู่ แม้ว่าหยางเฉินจะไร้เทียมทานในโลกบูโบราณกลางแล้ว แต่หยางเฉินยังคงเชื่อว่ายังมีปรมาจารย์ที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนตัวอยู่อีกมาก ส่วนแผนการสมคบคิดของปรมาจารย์เหล่านั้นนั้นยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด